โอเค ถึงตานี้เราจะทำได้ดี แต่ก็ต้องพยายามนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ยาก เอางี้นะ เอ้า เอ้าฉันโดนกิน ไม่ ฝากไว้ก่อนเถอะพี่สงเจอแน่ รอบหน้าเจอแน่ แค่นั้นแหละ ฉันจะสุมยิงเธอจากภายในลึกๆ อยากลองซุ่มยิงดูอยากลองซุ่มยิงดูอยากลองซุ่มยิงอ่ะอยากซุ่มยิงดูอยากซุ่มยิงอยากซุ่มยิงอยากซุ่มยิง What? ออกจากการซุ่มยิงไม่เป็นด้วย <laughs> เอายังไงอ่ะ หุ่น หุ่น สอ
โอ้
โอ้ใครทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยฉันว่าไม่ไม่น่าจะใช่แค่ยิง
ผม
หรือว่าฆ่าอย่างเดียวน่าจะมีอมด้วยนะ
อ่าแต่คนที่ผมเจอน่ะเป็นเป็นซากอยู่ตรงไอ้ก่อนทางไปสแกนตัว
เอ
ขวาบนก็คือเมื่อกี้มี
อ
sniper ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมก็ไปทางนั้นใช่ผมก็ไปทางนั้นแล้วผมก็เจอศพตรงนั้นเลย
อืม
เฮ้ยแสดงว่าเขาฆ่าแบบใกล้ใกล้ชิดมากเลยนะ
อืมไม่รู้ว่าเมื่อกี้จะอยู่ซ้าย
เพราะว่าถ้าเขา เดียวกันน่ะ
น่ากลัวไม่กล้าเดินใกล้ใครเลยอ่ะกลัวโดนง่ำ
ฉันฉันเป็นแค่คนปกติ ฉันทำอะไรไม่ได้เลย ฉันรู้สึกว่าฉันฉันไม่ปลอดภัย อย่าดิไม่ปลอดภัย
จะอยู่ซ้ายอย่างเดียวอ่ะ
อย่ามาอยู่ใกล้หนู
เราไม่โหวตไม่ได้เพราะว่าถ้าเหลือฆาตกรสองเนี่ย
อื
เท่ากับว่า
ม
เหลือเหลือเหลือไม่รู้ปอบปอบอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้หรืออาจจะมีปอบแต่โอ้โห
อาจจะยิงปอบตายไปแล้วป้าเมื่อกี้
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
พิรุธอะไร ไม่เคย ไม่เคยเลย
ไม่แน่ ถ้าปอบตาย ปอบอาจคาย และอาจจะโดนหูอีกคนนึง
อ้าว ไม่ถ้าถ้า
คือตอนนี้เท่ากับว่าฆาตกรสองคนเหรอ
ใช่ดิถ้าปอบใครคนนั้นก็ต้องบอกแล้วป่ะอุ้ยผมว่าโซมันเงียบผมโหวตโซแล้วไม่รู้
เฮ้ยแต่หนูไม่รู้จริงๆอะ
เฮ้ย
โอ้
หนูหนูข้ามหนูข้ามหนูข้าม
ยไม่ใช่ว่าเงียบกำลังวิเคราะห์อยู่
หนู
เฮ้ยข้าม
อ่ะ
ข้าม
ข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามก่อน ตอน
อุ้ยเกือบไป
โอ้ save save พี่
นี้เราเรายัง
แล้ว
โซโอ้โห
ไม่รู้ เรายังไม่รู้ต้อง save พี่โซแฮชแท็ก
โดนนัวปะเนี่ย
save พี่โซ
ใช่ สวดเด้อ
เฮ้ยพี่โซไม่พูดหมายความว่าพี่โซเอ้ยแต่พี่โซดูแปลกๆนะ
กำลังคิดอยู่กำลังวิเคราะห์อยู่ว่าใครโกหกไง
แปลกนะ
น่ากลัวป่ะ อันนี้น่ากลัวมากทุกคนเอ้ยอย่าตามมา พี่โบมุดพี่โบมุดพี่โบมุดนะ พี่โบมันมุดเว้ย นั่นแน่แน่ ฉันไม่กล้ายิงอ่ะ อ้า แล้วไงอ่ะแล้วทำไมกินฉันอ่ะ ฉัน ฉัน ไม่ ถ้าฉันโดนกินอ่ะ
ไม่นะ พี่โซเห็นเหมือนหนูไหม
ไม่ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่เมื่อกี้เห็นแต่หัวหรือเปล่าเหมือนหัวมันมวบอยู่ตรงไฟอ่ะ
<laughs> พี่โซ
พี่โซใช่ไหม คุณคุณจะใช้วิธีการมั่วบ้านไม่ได้นะครับพี่โซ
<laughs> มัน มันกึ่งฮากึ่งอึ้ง นิดหน่อย
พี่คิดดูดีๆว่าใครอมพี่แป้งพี่โซเชื่อแจงพี่โซเชื่อใจแจงมันต้องมีคนมั่วอยู่ตรงนั้น
ประเด็นคือ
เราอยู่กันเยอะเกินไป
สิ่งที่เห็นนะ คือปางเนี่ยดูเหมือนเสมือนคนดีนิดหน่อย แต่ว่าปางก็ เอ่อ โดนผมยาวมวบเข้าไป ซึ่งพี่โซหัวกุด
เอางั้นผมอยากก็คือพี่แป้งอะดิ
อ้าว
โอ้โห แป้งห่างไปเป็นโยชน์เลย
พี่แป้งพี่โซ
อ้าว พี่โซ หนูสีเหลือง
อ้าว
พี่โซ
อ้าว
ว้า
อ้าวตาย
ยทำอะไรลงไป
โคตรคอนเทนต์
คอนเทนต์เหรอทำคอนเทนต์เหรอคอนเทนต์อะไรวะเนี่ย
ไม
พี่โซต้องนอนใช่ไหม
่
คือพี่โซไม่เห็นเว้ยเมื่อกี้ยังดูอยู่พี่โซไม่เห็นแต่มันมัวบ้านไงตรงนั้นน่ะ
อยู่ในโรของสเนเปอร์ ลูกหลักอีกเช่นเคย เฮ้ย เป็นตาย่านเถอะเนาะ Oops I did it again. I'm breaking your heart. Hoops.
แจงขอพูดอย่างหนึ่งนะ พี่โซสแกนตัวพี่ไม้อยู่กับแจงพี่แป้งไม่ได้เป็นแน่ๆพี่คิดว่าพี่แป้งน่าจะเป็นวิศวะเพราะพี่แป้งโดดท่อโชว์ตั้งแต่แรก
จ้ะ อืม ฉันเป็นคนมีความรู้
ใช่หรือเปล่า
เอาเป็นว่าฉันเนี่ยเป็นวิศวกรที่ค่อนข้างช่ำชองด้านการแบบทำเทคนิคต่างๆ และฉันช่ำชองในเรื่องของท่อด้วยนะฉันก็มุดท่อไปดูว่าฆาตกรคือใคร และพอฉันมุดเข้าไปฉันเจอสีเขียวโดดท่อครับผม
ไอ้ฟา
เราไม่ต้องตีกันแล้วแหละว่าใครเป็นวิศวกรตัวจริงอะ
ง
เฮ้ย
ฉันนี่แหละวิศวกรตัวจริง
มันใช่มุกนี้เหรอเนี่ย
<laughs> ฉันเป็นวิศวกร
แกด้านมากไอ้ปาง
แต่แกเป็นวิศวกรที่ฆ่าคนได้ใช่ไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอน
ไม่ฉันเจอเขาข้าม
ตอนที่ยิง ตอนตอนที่ยิงผมเจอวัวตายอยู่ในห้องไฟผมบดบดไม่ทัน
อย่าบอกนะมันคือวัวตายควายล้ม
เอาล่ะ
วัวนั่นก็คือโซเดอร์
ไม่ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำไม
ไอ้วิศวกรปลอมไอ้วิศวกรเก๋
่ วิศวกรจริง
แกวิศวกรเก๋เว้ย
ฉันเป็นตัวจริงฉันเองเหมือนมันไปไหนไม่รอดแล้วอะทุกคนพอมันไปไม่รอดอะเราก็เลยต้องแถหน้าด้านๆกันเลยทีเดียวนะซามูไรตานี้เราได้เป็นซามูไรนักปกป้องนะคะเราจะป้องกันนะไม่ให้ใครตายยังไงดีนะเฮ้ยไม่ยาเมเต้ฉันกลัวตายว่ะเมื่อกี้ฉันกลัวตายฉันไม่มีโล่ไม่มีดาบไม่มีอะไรแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่
ฉันคือตัวจริง
ขอบคุณชาโม่คุงครับ
โอ้ย
ขอบคุณชาโม่คุงครับ เมื่อกี้ sniper กำลังยิงครับผม
ขอบคุณที่โหวตครับ
sniper กำลัง
คุณ
โอ้
จะยิงเลย
ผมครับ ขอบคุณผมเลย
ผมตายแล้ว
สไนป์เนี่ย
ผมจะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยผมตกใจมากครับมีเสียงปืนดังลั่น
เสียงปืนดังลั่น
ซึ่ง
อืม
ผมคิดว่าคนที่โดนปืนยิงไปเมื่อกี้อาจเป็นป๊อปโสดเด้อ
อา อีกแล้วเหรอ ทำไมคนแรก
ผมคิดว่าคนที่โดนปืนยิงคือป๊อปโสดเด้อเพราะว่าผมเนี่ยเฉี่ยวกับเขาและผมไม่เจอเขาอีกเลยไม่เจอ
ๆอืม
แล้วพี่คิดพี่คิดว่าใครยิง
เขาและไม่เห็นเขาออกมาจากห้อง
ไม่แต่หนูคิดว่าเขาอาจจะยิงหนูหรือเปล่า
พี่คิดว่าใครทำ
ไม่
แต่เขาหนูไม่ตาย
พี่ไม่รู้เมื่อกี้ พี่ยังไม่เห็น
ไม่แน่ใจ
แต่ พี่มันเหมือนกับพี่อยู่ในรัศมีอยู่กับปางแล้วใน ในห้องไฟอะ พี่ไปแก้ไฟเสร็จแล้วพี่ก็เดินออกมาแล้วมัน
ศพ
อื
ขึ้นเป้าหมดเลย
ศพคนโสดเนี่ยอยู่ในห้องพยาบาล
ม
โอ้ my
โอ้ my god
โอ
god
้
ไม่น่าเมื่อกี้ผมเห็นเขาเดินเข้าห้องพยาบาล
ตอนแรกผมก็ว่าจะแบบว่าจะ report ดีไหมแต่แบบเป้ามันขึ้นหัวผมไม่รู้กดก่อน
เออ
แจงอะด้วยความที่อยู่ขวาแจงก็เลยไม่เห็นอะไรเลย
ป๊อปกำลังจะไปนี่เปล่า ไป ไปเอายาพาราเปล่า แล้วก็โดนยิงตาย
เออแก้ปวดแต่อันนี้ไม่ต้อง
ไม่แน่
เออ
แก้ปวดแล้วนะพี่เราหมดทุกข์หมดโศกแล้ว
นั่นดิ น่า น่าจะปวดหัว
กรวดน้ำให้เลยแล้วกัน
เอ้ยเอายังไง
เฮ้ยเฮ้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ข้ามข้ามข้าม
ผมยังไม่รู้ว่า
เฮ้ยไม่มีข้อมูลเลยวะ
เฮ้ยอย่าลืมนะมันยังมีมวบอยู่นะมันยังมีมวบอีกคนนึงนะ
อ้าว ชาโม่คุงเป็นไร ใคร ใครโหวตชาโม่คุง
ไม่ใช่ผมนะครับไม่ใช่ผมนะ
อ้าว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 
ฆาตกรแน่
ผมบริสุทธิ์ลูกเรือนะ
คือวิธีของซามูไรกับวิธีของ sniper ซามูไรมันค่อนข้างที่จะ cooldown นานกว่า sniper ไงเพราะมันยี่สิบห้า sniper มันแป๊บเดียวเองประมาณสิบห้าเองมั้งต้องเลือกกดใช้ดีๆ ให้ดีเลยอะ ต้องคิดดีๆเลย พี่ไม่กล้า พี่ไม่กล้าที่จะแบบ ไปทำอย่างอื่น พี่ต้องวิ่งปกป้องคนในยาน แล้วเปิดไฟด้วย ไอ้ย
เร็วจังอ่ะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ยังไม่ทันได้ใช้ skill เลย
อีอีเอาเหรอ
ใช่ พี่โสฆ่าทุกคนเลยอะ